สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับช่องอัญญาบอนสี ซึ่งเป็น อี พี ที่สามสิบหก แล้วนะคะ ในการแบ่งปันบอนสีสวยๆ ราคาเบาๆ คนรักบอนสีที่อยากเลี้ยงดู อยากสะสมนะคะ เรามีมาแบ่งปันให้เรื่อยๆ สำหรับต้นคลิปนี้นะคะ ใบกลมๆนะคะ แดงๆกระดูกเข้มๆ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะส่วนต้นนี้ก็จะเป็นธิดาแม่กลองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันดาลทรัพย์ พามาชมต้นโตๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปแบ่งปันบอนสี ต้นนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ เวลาเขากัดสีออกมาเขาก็จะสีสวยๆแบบนี้เลย ใน อี พี ถัดๆไป อัญญาบอนสีก็จะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเรื่อยๆสำหรับ อี พี นี้เราไปดูบอนสีที่ทางอัญญาเลือกมาให้ต้นแรกนะคะ เป็นลูกไม้ด่างเปรอะๆแบบนี้นะคะ ติดด่างแดง เป็นลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีที่เราทำการคัดเลือกเก็บไว้นะคะ อี พี นี้นำมาแบ่งปันสองกระถางเนาะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยากเลี้ยงดูลูกไม้นะคะให้ไปในราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ ความด่างๆ เปรอะๆก็ไม่แพ้กันนะคะ ติดด่างแดง อี พี นี้ขอแบ่งปันไปให้ที่สองกระถาง เนื่องจากว่าเป็นไม้มีดแรก ต้นนี้มีชื่อว่าขวัญดาวนะคะขวัญดาวให้ไปในราคาแปดสิบบาทจ้า เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะคะ สำหรับขวัญดาว นี่นะคะ เป็นขวัญดาวที่เราเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ ขนาดเจออากาศหนาวๆลมแรงๆใบเขาก็ยังสดสวยแล้วก็แข็งแรงได้ขนาดนี้นะคะ โตขึ้นเขาก็จะสีแบบนี้เลย แต่ว่าแล้วแต่แตกต่างแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ บางทีเขาก็จะสีบางพื้นที่ก็จะมีสีแดงสดขึ้นมาเลย อันนี้เป็นขวัญดาวนอกตู้ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดง ผ่าจากแม่ด่างทุกต้นนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงให้ไปในราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ เทวกรรมรังรัก ไซส์นี้ให้ไปในราคา แปดสิบ บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าแววมยุรานะคะ แววมยุราให้ไปในราคา แปดสิบ บาท ต้นไม่เล็กนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหมอสีน้อยนะคะ เป็นหนึ่งในตับหมอ เขาจะมีลักษณะใบกลมๆกัดสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ หมอสีน้อยจ้า ให้ไปในราคา แปดสิบ บาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ เหลือกระถางเดียวนะคะ สำหรับไซส์นี้แล้วก็รุ่นนี้ เนื่องจากว่าใบนี้มีตำหนินะคะ เดี๋ยวก่อนการจัดส่งขออนุญาตดึงใบนี้ทิ้งไปเนาะ ก็จะเหลือแค่สามใบนะคะ ป้ายทุกใบสำหรับพรหมพิมานต้นนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย กระบี่นายร้อยให้ไปในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ สายลุ้นๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปในราคา แปดสิบ บาท สำหรับรัตนรุ่งเรืองต้นไม่เล็กนะคะ ต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายลุ้นป้ายนะคะ ให้ไปในราคา หนึ่งร้อย บาท สำหรับต้นนี้นะคะ เป็นวิจิตรจินดานะคะ เป็นไม้ป้าย ไม้ป้ายไม้ด่างนะคะ ขอขายตามราคาหน้าไม้แล้วก็จะยกให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าหน้าไม้แต่ละต้นจะไม่เหมือนกันเนาะ เขาจะแตกต่างจากไม้กัดสีนะคะ วิจิตรจินดาให้ไปในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท กระถางนี้กระถางที่หนึ่งค่ะ กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่สอง ลักษณะหน้าไม้แล้วก็ฟอร์ม แบบนี้เลยนะคะ สำหรับวิจิตรจินดากระถางที่สอง ให้ไปในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท อี พี นี้มีมาแบ่งปันแค่สองกระถางนะคะ เรามาดูกันที่ต้นนี้นะคะ เป็นวิจิตรจินดาเช่นกัน แต่ต้นนี้นะคะ เขาจะไม่ป้ายเลย การผ่ารุ่นเดียวกันแม่เดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าตัวที่ไม่ป้ายเขาก็จะโตกว่าแบบนี้เลย ใบดกๆหนาๆนะคะ ลักษณะการกัดเฉดสีเขาก็จะสวยงามนะคะ โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง ไซส์นี้รุ่นนี้นะคะสำหรับวิจิตรจินดาที่ไม่ป้ายเนาะ ยื้อสุดแขนนะคะ ต้นไม่เล็กนะคะโตมากๆให้ไปในราคาสองร้อยบาทค่ะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าชินบัญชร ไซส์แบบนี้นะคะ ฟอร์มนี้เลย ต้นไม่เล็กนะคะสามารถเปลี่ยนเป็นกระถางแปดหรือว่าสิบนิ้วตั้งแม่ได้เลยนะคะ ชินบัญชรไซส์นี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ มีชื่อว่านางวิชุดาต้นไม่เล็กนะคะ ต้นโตๆแบบนี้ฟอร์มแบบนี้มีลูกมาแล้วหนึ่งนะคะ อี พี นี้มีแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งกระถางสำหรับนางวิชุดาไซส์แบบนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า เรามาดูกันที่กระถางนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสาววารินค่ะ แบบนี้เลย แต่ถ้าหมดหนาวได้แดดดีๆนะคะสีเขาจะสวยสดใสแล้วก็เข้มขึ้นนะคะจะเป็นสีชมพูพาสเทลค่ะกระดูกเขาก็จะเข้มๆไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้เลยสำหรับสาววาริน อี พี นี้มีแบ่งปันแค่หนึ่งกระถางให้ไปในราคา หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นขุนไกลนะคะขุนไกลต้นโตๆนะคะ อี พี นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้ที่พร้อมตั้งแม่กันได้แล้วนะคะ ต้นโตๆป้ายๆแบบนี้เลยสำหรับขุนไกล ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่านางสวาหะ เริ่มกัดสีมาแล้วสำหรับนางสวาหะให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสมประสงค์ เป็นหนึ่งในบอนใบกลมนะคะลายปลาคราฟ ค่ะ ต้นนี้จะชอบแดดจัดๆนะคะฝากคุณผู้ชมไปเลี้ยงไล่แดดเนาะ ต้นไม่เล็กนะคะ ไซส์แบบนี้เลย เปลี่ยนเป็นกระถางแปดหรือว่าสิบนิ้วได้อย่างสบายนะคะ สมประสงค์ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่นะคะก่อนที่เราจะไปแบ่งปันบอนสี พอดีเดินผ่านนะคะโซนนี้เป็นโซนไม้นอกตู้นะคะจุฬาตรีคูณนะคะเป็นบอนที่ต่อให้หนาวต่อให้ฝนหรือว่าต่อให้ลมแรงแค่ไหนนะคะก็ยังมีใบดกหนาแล้วก็แข็งแรงแบบนี้เลย นะคะ สียังสดใบยัง แน่นหนาแบบนี้เลยนะคะสำหรับบอนนอกตู้น้องมีชื่อว่า จุฬาตรีคูณค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะคะ ต้นไม่เล็กนะคะโตๆแบบนี้เลยหน้าชมพูชมพูแบบนี้ ไซส์แบบนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้ว บันดาลทรัพย์หน้าแดงนะคะให้ไปในราคาแปดสิบบาทจ้า ส่วนต้นนี้นะคะ น้องก็เป็นบันดาลทรัพย์เช่นกันนะคะ บางกลุ่มบางคุณลูกค้าจะเรียกว่าสีทูโทนเนาะ แต่ว่าบางกลุ่มก็จะเรียกว่าบันดาลทรัพย์หน้าดุนะคะ แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะ จะชอบหน้าไม้แบบไหน บันดาลทรัพย์หน้านี้ก็ให้ไปในราคา แปดสิบบาทเช่นกันค่ะ สุดปรารถนาหน้านี้ฟอร์มนี้นะคะ ทางอัญญาบอนสีก็ยังมีแบ่งปันให้ในราคา ห้าสิบบาทนะคะ เหมาะต่อการเป็นสารตั้งต้นนำไปพัฒนาขยาย นะคะ ต่อยอดในการทำไม้สวยๆออกมานะคะ อัญญาบอนสีก็ เก็บไว้ตั้งแม่ รอผสมเกสรค่อนข้างที่จะหลายกระถางนะคะสำหรับสุดปรารถนาให้ไปในราคา ห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามนสวรรค์นะคะ ใบกลมๆ จุดเข้มๆแบบนี้เลย เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะสำหรับมนสวรรค์ ไซส์แบบนี้นะคะ ฟอร์มแบบนี้เลย ให้ไปในราคา หกสิบบาทจ้า อี พี นี้นะคะ มาจัดโปรพิเศษสำหรับต้นนี้ ให้ไปในราคาพิเศษเลยนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าวันจันทร์นะคะ เขาจะเป็นโทนสีเหลืองกัดจุดสี เนี่ยค่ะ ชมพูเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตเขาจะสีสันสดสวยมากโดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าโทนสีเขาก็ สวยสดอยู่แล้วนะคะ อี พี นี้วันจันทร์ให้ไปในราคา แปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นณเมืองนนท์แผลงนะคะ คุณลูกค้าพิจารณาตามหน้าไม้ที่ทางอัญญาบอนสี ยกให้ดูได้เลยนะคะ หลอดใหม่ก็ด่างสวยนะคะ ณเมืองนนท์แผลงให้ไปในราคา สามร้อยบาทจ้ะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้กรณีค่าจัดส่งก็มีสองกรณีเช่นเคยนะคะ กรณีโอนเหมาเหมากี่ต้นก็ห้าสิบบาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมากี่ต้นก็เจ็ดสิบบาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ทำการจัดส่งที่ ไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่สะดวกไปรษณีย์ไทยนะคะ เราก็จัดส่งให้ทางขนส่งแฟลชได้นะคะ ยังไงก็แจ้งมาที่พ่อค้าได้เลย ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่า Black Pearl นะคะ เป็นไม้ไทยนะคะ Black Pearl ใบกลมๆแบบนี้เลย สีสวยๆเข้มๆ เลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายนะคะ เขาเป็นไม้ฟอร์มแข็งแรงก้านใบแข็งแรงใบดกหนานะคะ แบบนี้เลย แบ็คเพอร์ให้ไปในราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ นะคะ ก่อนเราไปดูไม้เราก็มีแทรกดูต้นแม่ไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเดินไปเจอตู้นะคะ แต่ละตู้บางทีสวยๆเราก็อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าวิจิตรจินดานะคะ เป็นต้นแม่ๆพี่ๆเขาเนาะที่ อี พี นี้เราก็มีแบ่งนะคะ พอโตเต็มที่ได้เปลี่ยนกระถางใหญ่นะคะ อันนี้เป็นกระถางแปดนิ้ว พอเขาได้ฟอร์มนะคะ สีสันเขาก็จะเข้มสดสวยแบบนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าปอแก้ว นะคะ เจ้าปอแก้วที่อัญญาบอนสีก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าปอแก้วทางอัญญาบอนสีก็จะเก็บเฉพาะหน้านี้นะคะ ก็คือใบกลมๆสีชมพูเข้มๆนะคะ เราไม่เก็บหน้าแผงนะคะ ต้นนี้น้องก็จะมีชื่อว่าเมืองอุดรนะคะ แบบนี้เลย ฝากกดติดตามเนาะ เดี๋ยวเรามีมาแบ่งปันคุณลูกค้าเรื่อยๆนะคะ กระถางนี้น้องก็จะมีชื่อว่ามหาชัยนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นเบบีไม้ผ่า หลายๆชนิดรวมๆกันเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นป้ายสีชมพูนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เทพไม้แลเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเอาลงกระถางเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวมาแบ่งปันกันอีกนะคะ เรามาเจอเก้าทับกระถางนี้นะคะ หน้าแบบนี้กัดสีเข้มๆแบบนี้นะคะ มีแบ่งแค่ต้นเดียวเนาะ เนื่องจากว่าไซส์ที่เราแบ่งปันใน อี พี ที่แล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็จะมีไซส์นี้สำหรับเก้าทับ ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ กระถางเดียวเลย เรามาดูกันที่ต้นนี้นะคะ อยู่ในตับเกจิอาจารย์นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่ขาว ไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาท เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับหลวงปู่ขาว จะมีอีกทีก็คงต้องรอรอบผ่าประมาณต้นเดือนมีนาเนาะ กว่าจะงอกแล้วก็พร้อมจำหน่ายก็น่าจะประมาณหลังหลังเมษาเลยนะคะสำหรับหลวงปู่ขาวจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นบอนกาบชมพูนะคะ ของทางอัญญาบอนสี เรายังคงมีแบ่งปันนะคะ น่าจะอยู่อีกประมาณห้ากระถาง ให้ไปในราคาแปดสิบบาทจ้า สำหรับลูกค้าที่ชอบทรงใบแล้วก็ลักษณะใบที่แปลกๆ เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ พอโตเต็มที่สีเขาก็จะกัดเข้มมากกว่านี้ กระดูกก็จะเป็นสี เขียวๆเข้มๆเด่นชัดขึ้นมาเลย ขออนุญาตเรียกว่ากาบชมพูนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเกษตรศาสตร์ นะคะ เดี๋ยวสีเขาก็จะเข้มขึ้นมากกว่านี้ เกษตรศาสตร์ อี พี นี้ให้ไปในราคา ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ให้ไปในราคา เจ็ดสิบบาทจ้า ต้นนี้น้องจะมีชื่อว่าหงฟ้านะคะ ใบแบบนี้เลย หงฟ้าฟอร์มนี้ไซส์นี้ อี พี นี้ให้ไปในราคา เจ็ดสิบบาทจ้า สำหรับ อี พี นี้เราปิดท้ายกันที่สุโขทัยนะคะ เดี๋ยวทางอัญญาบอนสีก็จะมีมาแบ่งปันลูกไม้แล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ แชร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะคะ วิธีการลองผิดลองถูกหลายๆอย่าง กว่าจะมาทำต้นไม้หรือว่ามาเปิดร้านต้นไม้ได้ ก็มีการลองผิดลองถูกค่อนข้างที่จะเยอะเอาการเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม หากมีข้อเสนอแนะหรือคำติชมใดๆ ก็คอมเมนต์แจ้งมาที่อัญญาบอนสีได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเนาะสำหรับสุโขทัยกระถางนี้นะคะ ฟอร์มนี้แบบนี้เลย ให้ไปในราคา เจ็ดสิบบาทค่ะ พีนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทางอัญญาบอนสีก็หากผิดพลาดประการใดนะคะ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า โซนนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณพื้นที่ขายนะคะ หน้าร้านติดถนนมะลิวัลย์นะคะ เส้นไป เพชรบูรณ์หรือว่า เมืองเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าผ่านมาทางขอนแก่นนะคะ ถ้าออกจากชุมแพนะคะ จะไปเพชรบูรณ์หรือว่าเมืองเลยนะคะ ก็ขับรถผ่านหน้าร้านอัญญาบอนสีแน่นอน สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ